สวัสดีครับ ผมคุณพ่อไพรัตน์ศรีประเสริฐ จากคณะคามิเลียน ผมทำงานรับผิดชอบ กรรมาธิการฝ่ายสังคม สภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย หรือที่เรารู้จักกันในนาม Caritas Thailand Caritas Thailand เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องทางด้านสังคม ทั้งหมด เรื่องทางด้านสังคม เช่น แรงงานอพยพ สตรี กลุ่มชาติพันธุ์ สุขภาพอนามัย รวมถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ทั้งโดยฝีมือของมนุษย์ หรือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ภัยพิบัติที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ก็เช่น การสู้รบ ภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติก็เช่น น้ำท่วม แผ่นดินสไลด์ เป็นต้น คาริตัสเป็นหน่วยงานที่มีอยู่ในทุกสังฆมณฑล เราเรียกว่าคาริตัสสังฆมณฑลกรุงเทพ คาริตัสสังฆมณฑลเชียงใหม่ และอื่นๆเป็นต้น ปกติคาริตัสจะทำงานร่วมมือกับทั้งคาริตัสระดับสังฆมณฑลและสมาชิกของสหพันธ์อธิการเจ้าคณะนักบวช และก็หน่วยงาน NGO ที่ทำงานในด้านเดียวกัน รวมทั้งจิตอาสากลุ่มต่างๆที่มาร่วมมือกับคาริตัส ในปี 2025 นี้ เราจะเห็นว่ามีภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติเกิดขึ้น เช่นที่น้ำหลากแผ่นดินสไลด์ที่สังฆมณฑลเชียงราย อำเภอแม่สาย คาริตัสก็ร่วมมือกับสหพันธ์นักบวชและคาริตัสเชียงรายในการไปช่วยผู้ประสบภัย มีแผ่นดินสไลด์ที่บ้านปางอุ๋ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ทางเราทีมเราก็ไป ช่วย แจกถุงยังชีพ และในอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็มีน้ำหลาก แผ่นดินสไลด์ เกิดขึ้นที่บ้านป่าหมากอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางทีมงานเราก็จัดทีมไป แล้วก็นำถุงยางชีพไปช่วย นอกจากภัยพิบัติที่เกิดจาก ภัยธรรมชาติต่างๆแล้ว ยังมีภัยพิบัติที่เกิดจากมนุษย์ได้แก่การสู้รบ ในปีที่ผ่านมานี้ การสู้รบภายในประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ยังมี เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่แถบชายแดน ในพื้นที่ที่ติดกับฝั่งประเทศไทยนี้ มีชาวบ้านที่ประสบภัยจากการสงครามภายใน ได้อพยพมาอยู่ตามแนวแม่น้ำสารวิน มาตามแนวพื้นที่ชายแดนอยู่กันเป็นกลุ่มๆ พวกนี้หนีภัยสงคราม หนีความยากลำบาก มา อยู่ในพื้นที่ชั่วคราว ทางสังฆมณฑลเชียงใหม่ และทางคาริตัสและสหพันธ์นักบวช และก็ Camillian Disaster International Service เราก็รวมทีมกัน แล้วก็จัดถุงยังชีพไปช่วยฝั่งนู้นเนี่ยมา 4 ครั้ง โดยแต่ละครั้งก็จัดถุงยังชีพที่ประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ ยาสามัญประจำบ้าน แล้วก็ดูแลเรื่องการศึกษาของเด็กๆตามศูนย์ต่างๆ สมุดดินสอเครื่องเขียนอะไรต่างๆ เสื้อผ้า และอื่นๆที่จำเป็น เราจัดของเข้าไปช่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน รัฐ คยา ในสังฆมณฑล Loikaw และในสังฆมณฑล Hpa An เราก็จัด ทีมไปช่วยทั้งหมด 4 รอบในปี 2025 นี้ ครั้งสุดท้ายที่เราเพิ่งจัดก็คือวันที่ 8 9 และ 10 เรา ก็ไปในพื้นที่ดังกล่าวนี้อีก ก็นำโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคนที่อพยพหนีภัยมาจากทาง เหนือของ ขยาเข้ามาจำนวนเยอะมาก เราก็ส่งอาหารแห้งถุงยางชีพไปช่วย แล้วก็ใน พื้นที่ลุ่มแม่น้ำสารวิน ก็จะมีบรรดา ศูนย์เด็กๆที่หนีภัยสงครามมา เราก็เข้าไปดูเรื่องความเป็นอยู่ของเด็กๆเครื่องเขียน และเราก็ยังได้ มอบโครงการอาหารกลางวัน สำหรับ ศูนย์เด็กนักเรียนที่อยู่ริมแม่น้ำสารวินนี้ด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของข้าวสาร อาหารแห้ง ถ้าเป็นข้าวสารเราก็จัดถุงยางชีพเนี่ยจะประกอบไปด้วยข้าวสาร5 กิโล1ถุง น้ำมันพืช น้ำปลาหรือเกลือ นะครับ แล้วก็มาม่า แล้วก็มี ยาสามัญประจำบ้าน1ชุด ในถุงยางชีพประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้อย่างอื่นๆถ้ามีเข้ามาเสริม ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าในถุงยางชีพเนี่ยแม้แต่ สำหรับผู้หญิง ผ้าอนามัยก็สำคัญมาก นะครับ เครื่องเขียนสำหรับเด็กๆนี้เราจะแยกเป็นกล่องๆต่างหาก เพื่อมอบส่งให้กับศูนย์การศึกษาของพวกเขาโดยตรง เสื้อผ้าที่ยังสามารถใช้ได้ดี ตอนนี้สิ่งที่สำคัญในฤดูฝนนี้ก็จะมีแผ่นพลาสติกกันฝน มุ้งกันยุง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหน้าหนาวก็จะมีเรื่องผ้าห่มตามมาอีก ทาง Caritas Thailand Caritas สามมณฑลเชียงใหม่ แล้วก็คาดิส ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยผ่านทางหน่วยงานต่างๆเหล่านี้ โดยมุ่งไปที่ผู้ประสบภัย สิ่งที่ท่านได้บริจาคเรามาเช่นข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ จตุปัจจัยต่างๆอื่นๆ เพื่อเราจะไปซื้อของที่แม่ฮ่องสอน แล้วก็จัดเป็นถุงยางชีพไป สำหรับครั้งต่อๆไปที่เรายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะ ท่านสามารถเข้าไปดูในFacebook ของ Caritas Thailand Facebook ของ Caritas เชียงใหม่ และ Facebook ของ Cardis เพื่อที่จะดูว่าเราจะสามารถสนับสนุนและช่วยเหลือได้อย่างไร นะครับ งานหรือการช่วยเหลือก็จะสามารถติดต่อผ่านทาง เว็บไซต์และทาง Facebook ที่เรามีอยู่ หรือจะผ่านทาง บรรดาคุณพ่อที่เรารู้จักที่ทำงานทางด้านนี้ เช่นอย่างผมเนี่ย Caritas Thailand ฝ่ายสังคมของสภาพระสังฆราช คุณพ่อ ธรรมนูญจินดาดุจสายชนหรือ คุณพ่อที่สังฆมณฑลเชียงใหม่เนี่ย คุณพ่อบุญเลิศ ก็ได้ก็มอบเป็นเงินหรือเป็นสิ่งของเอาไปนะครับทางนู้นเขาก็จะเอาของไปสต็อกกันที่แม่สะเรียง ถ้าเป็นคาดิสก็ติดต่อผ่านคุณพ่อเกียงไกรหรือคุณพ่ออนุสรณ์ ก็ได้นะครับคุณพ่อเกียงไกรสุขจิตหรือคุณพ่ออนุสรณ์ ที่อยู่คามิเลียนลาดกระบังนะครับพวกเหล่านี้เขาจะเป็นผู้ที่รวบรวมสิ่งของแล้วก็จัดแล้วก็ส่งไป นะครับได้ทุกช่องทางครับ ขอฝากความคิดให้กับพวกเราทุกคน ที่เรามีความเป็นอยู่แบบสบายเนี่ย นะครับ คนทุกคนที่อยู่ในความยากลำบากเหล่านี้ ต่างก็เป็นเหยื่อของสงครามเป็นเหยื่อของภัยพิบัติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อคิดที่อยากจะฝากกับพวกเราก็คือขอให้เรามีความเห็นใจเพื่อนพี่น้อง ต่างๆเหล่านี้ขอให้คิดว่าเราทุกคนต่างเป็นพี่น้องร่วมโลกกัน อะไรที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยซึ่งกันและกัน ครับขอบพระคุณมากครับ